อ่ะสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าครับผมมามื้อนี้ก็มีภารกิจ ส่งแหให้ลูกค้าคือเก่าครับผมพูนเจ้าของแหไปละ เดี๋ยวสิมาลองเบิ่ง กับแห พี อี แปดสิบปอนด์ ลูกลูกสี่โลหก ตาห้าเซน แห แปดศอกครับผม เผาอีก
พร้อมเขา
เผาอีกศอกกว่า อ่ะเนี่ยหิวกูถังมาไว้ล้อแล้วบัดนี้ ก็นี่ก็คือจิมาวานในบ่อครับผม บ่อนี่เป็นบ่อทดลองครับผมบ่อทดลองแหเนาะ
โอ้จับยาวใส่
คนมัน
อ่ะเดี๋ยวสิมาล้อมาลุ้นกันเดี๋ยวสิให้เจ้าของแหลองเทสพร้อมครับผม ว่าสิเป็นจังได อ่า เตรียมพร้อมได้บัดนี้ สิเบิ่ง ว่าสิแตกบ่แตก มาลุ้นกันครับผม อ่าหนึ่งสองไป จ้ากลับไปหือ บัดนี้ เบิ่งครับเหีย
เลี้ยวเลี้ยวตัวน่ะ
ก็
ฉากแรก
มันเลี้ยวแล้วเนาะลูกนัก
ช่วง แรกๆก็อาจสิบ่จมครับเหียเพราะว่ามันเป็นได้ไหมยังบ่เคยถึงน้ำครับผม เหียก็อาจสิลอยอยู่จังซี่ประมาณเป็นชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงครับผม มันก็สิลอยอยู่จังซี่แหละเพราะว่าเหียบ่เปียกน้ำ
ต้องให้ถือน้ำกันไหม
มาลุ้นกันครับผม สิเป็นจังได มีดึกจักดึกจักบ่
แต่อยู่มุมพุ่นแหละ
ไหน เงียบกิ๊บ
เนี่ย
หึ
บดินเลย
แม่นป่ามันขึ้นไปเกยตื้นบ่หรอ ไหนเงียบปิดเลยบ่
เงียบปิ๊บ
อี
อันนี้มาเทียดแห
ไปทางใดหึ นี่ดึกคือเก่าไอ้หมานพี่น้องเอ้ยป่านินครับผม ป่านินใส่สวยครับผม นะ ฉากแรกกับหมานไปแล้วบ่ต้องรอป่าบ่อนเนาะในหม้อปลาร้าน้ำ
เขาเขา
อ่ะ
เขาลึกเสียดีเขาลึก
จัดไปครับผมเดี๋ยวค่อยเบิ้ง อีกจักเทีย แล้วก็จะให้
เอาวะน่ะ
เจ้าของแหลองเทศลองวานเองเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว ให้ผู้สารเทียบอีกจักเทียเนี่ย
ให้คนสารแหนี่ก็เป็นคนสารครับผม คนถักเอง เดี๋ยวสิลองให้ คนถักวานอีกจักเทียแล้วก็จังค่อยให้เจ้าของร้องบัดนี้
ลอง
อ่ะจับแห
แหเปียกน้ำ
ด่วนๆ แหด่วน อ่ะบัดที่นี่สิลองมาเบิ่ง
หนักเลย
ตรงมุมนี่เบิ่งครับผม ภาพก็อาจสิ มีย้อนแสงแน่นิดๆน้อยๆครับผมภาพก็อาจสิดูบ่สวย เพราะว่าแดดแห้งแดดแจ่มจ้าเลยมื้อนี้ ลองมาเบิ่งมุมนี้ดูสิเป็นจังไดครับ สิย้อนแสงบ่ อ่ะลองกันเบิ่งกันครับผม อ่ะผู้ใดผ่านมาเห็นบ่าวลอนคนโคราชก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวลอนคนโคราชนะครับผมโอ้โห
แตกดีแล้ววะ
บานฉีกจอมเลยนี่ยังแค่ร้องซื่อๆได้นี่ ถ้าให้เจ้าของแหลงพ่อวานในคักคนนี้เลยนี่
โด
เดี๋ยวให้วานขึ้นหัวต่อเลยมามือนี่
เป็นหัวต่อเลยเด้อ
เดี๋ยวจะให้ขึ้นหัวต่อเลยอ่าเดี๋ยวมา
ถ้าพวกกนี่ กินไปนี่
ก็ได้ นี่หลุดแล้วมันเกาะคอได้สายสะได
โอ้ปลานินตัวงามจริง
อย่าลืมแวะมาส่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวลอนคนโคราชน้ำด้วยครับผม
ก็ได้ขายอย่างวะ
ขายลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอด อ่ะดึกป่ะ อ่ามีดึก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 อ่าชาแรกกับมันแบบบ่อนนี่ครับ เออชานี่ว่ามีดึกดึกว่ะล่ะ
โอ้ย
โอ้โหโตโคตรใหญ่อะโอ้โหสามโลแปด
โตโคตรไงหรอก อุ้ย
โอ้โหกระตะเพียนโอ้โหสามโลแปดนิ้วมือบังหายเลยโอ้โห
เว้ย
จัดไปครับผม ก็ถือว่ามันหมานอยู่ครับผมเนาะอันนี้คือเป็นแหที่บ่เรียกปลา คือเป็นแหแค่หาเส้นครับผม
นะเจ้าของร้อง
อ่ะเดี๋ยวบัตรที่นี่กะจะให้ตัวเจ้าของแหเพิ่นร้องเบิ่งครับผม สิเป็นจังไดกะค่อยมาลุ้น
พูดไปพูดไปพูดก็ได้
มาเบิ่งกันครับเพราะว่า
ไปถึงลง
ลูกก็เชิงกินหนักหน่อยนึงมานี่ก็ได้นี่ย่างไปนี่ก็ได้ เพราะว่า เจ้าของแหเพิ่นก็สิได้ลองเทสลองหยังเองเบิ่งจากทีสองทีเนาะว่าเข้ามือบ่เข้ามือเพราะว่าเป็นแหใหม่น้ำครับผม
บอก อีสานเนี่ยมัดมาดพร้อมนี่
แหเพิ่งทักแล้วเพิ่งขึ้นลูกเสร็จกับมาเลยครับผม กะเขียวเหนียวซับครับผม
บูเกี่ยวเหนียวซับเลย
นี่สีเขียว สีมีแจมสีฟ้าน้อยๆครับผม อ่ะเดี๋ยวมาให้เพิ่นจับแหบัดนี้ เบิ่งสิเป็นจังใด มันสิจับแห เข่ามือบ่
โอ้ ใหญ่แต่ว่า
ใหญ่บ่
ใหญ่
นี่แล้วจังสี่แล้วจังถือใจ
ใหญ่ด้วยวะ
นี่แหละถือใจดี สิย่างน้ำ
เก็บกับมันยะเลยวะ
เบิ่งละวานว่าเรา สิคือบ่คือเนาะเราว่าเต็มกำอัญะเลยวะว่าเราว่า เอาละบัดที่นี่ ฮะ นี่ละ ของดั้งเดิมประจำของครับขึ้นต้นไม้แน่หยังแน่กะอย่าว่ากันเด้อครับผมก็การหาอยู่หากินแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ นี่แหละหลวงพ่อนี่แหละเราสอบวานขึ้นต้นไม้ประจำเลย
ดับหนึ่งเลยต้นไม้
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยขึ้นต้นไม้บ่ขึ้นต้นไม้ก็อยู่ทั้งโคกครึ่งหนึงหุ่นครับ
ฮะ แหหู
อ่ะเดี๋ยวสิให้เราลองวานมุมนี้เบิ้งมัน เอา ยืนยืนต่ำๆยืนต่ำๆหลวงพ่อ โอ้โห พุ่นน่ะ
พัน พันวะเปียกพัน
อือหือน่ะยังว่าเข่ามือครับผม
ยังมาทันเผามือ
เฮียยังไม่ทันเข่ามือครับผม
เปียกพันเห
เคยวานแต่เหียเอ็นเหียมูนันได้ธรรมดาเนาะแต่อันนี้มันเป็นได้พีอีครับผม เดี๋ยวสิลองเบิ่งเดี๋ยวบ่าวร้อนคนโคราชสิลองวานให้เบิ่งจากเทียคือกันโอ้ยแหบ่แตกหมันเนี่ยหลวงพ่อวานแหขึ้นโคกเนี่ย บาดโอ้วานบาทใดได้บาทนั่นครับผมป่าบ่ต้องบ้อน อ่าหลวงพ่อนี่หมานแท้ๆ อ่ะจัดไปครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งใหม่อีกจากเทียหลวงพ่อลองเบิ่งก่อนครับผม
ห่วงหน่อยสัก
สิลองวานใหม่ อีกจากเทียนะเดี๋ยวบ่าวร้อนคนโคราชก็สิลองให้เบิ่งคือกันครับผม
ลูกเหี้ยไป
ว่ามันเป็นจังได
ที่ตั้งสามนอนหา
ว่าน้ำหนักมันโอเคบ่หยังบ่
เต็มกำมะยะเลยเว้ย
แต่สำหรับสี่โลครึ่งขึ้นไปนี่ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักใส่ได้ครับผม เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดแหดองเนาะเราเฮ็ดแหงมครับผม ถ้าแหดองก็บ่เกินสองโลกว่าๆสองโลสองสองโลสาม ถ้าเป็นแหดองก็อยู่ประมาณนี้ เต็มที่บ่เกินสองสาม แต่สำหรับแหงมมันก็ต้องระดับ สี่
โอ้เต็มกำโพดวะ
สี่ครึ่งห้าครึ่งไปทั้งสั้นครับผม สี่โลครึ่งห้าโลครึ่ง
เต็มกำเลยเว้ย
อ่ะลองเบิ้งบัดที่นี่นั่นโอ้โหยย่างดีเนาะบ่หัวซักไปคุบกอกระไข่บัดเนี่ยหอมกุ๊บบัดนี้
อย่าเอาเยอะจี ต้มป่าต่อเลยเหรอ
ฮันแล้ว
ใครบอกเราจะเอาเฮียที
อ่ะเดี๋ยวสิลอง เบิ่งว่า ชาที่สอง หลวงพ่อสิหมานบ่ถ้าถ้าหมานก็คือ
ตั้งตั้งท่าดีๆตั้งท่าดีๆก่อน
ก็คือหมานเลยครับผมถ้าโอเคก็คือโอเคเลยครับ
ตั้งท่าดีๆแล้วมุ่นประตูดอกเจียวก็ได้
ถ้าหมานก็คือจวดยังไงก็หมานครับผม เพราะว่าป่าในบ่อก็ยังบ่ทันได้ปล่อยบ่ได้หยังก็เป็นป่าเก่าเหลือครับผม เพราะว่าป่ามันเคยนอกน้ำไปเที่ยนึงครับผมเนี่ยป่าในบ่อนะมันเคยนอกน้ำไปเที่ยนึงแล้ว
อ๋อตก
อันนี้ก็คือเหลือป่าเก่า
เออต้องดอกเจียวแดงแล้ว
อีหยังเนี่ย
มันหลุดวะ
มันคือลากลูกอุ้มไปจังสิ
มันหลุดตรงสี่วะ จับไหม โอ้
จับไหมจับไหมจับไหมโอ้ย เหี้ย เมื่อวานป่าเด้อบ่แม่นมาลากทั้งโคกเลยเด้อนี่
พวกเราเต็มกำโพด
มันเต็มกำโพดเนี่ย
โอ้
นั่นแล้วเหียที่อ่ะ
เลยว่า เฮียที่ใส่บอกแล้ว
อันนี้ก็คือ ทางคนสารมีหน้าที่สารอย่างเดียวครับเพื่อเพิ่นซื้อได้มาให้สารเองเนาะ เพิ่นซื้อได้มาให้สารเองตามใจเจ้าของต้องการแหทีก็คือแหทีครับผม ซื้อได้มาให้ทักเอง ทางคนทักอะคิดแต่แค่ค่าทักค่าสารไปครับผมคันผู้ใดอยากได้แหอยากได้หยังก็ คอมเมนต์มาครับผม คอมเมนต์มาโหลด เอาแบบใดต้องการแบบใดสิบสองเซนสิบห้าเซนต้องการยี่สิบแขคือเท่าใดก็ว่าไปครับยี่สิบเสาก็ว่ามา เอา เออพุ่นด่ะโอ้โหแตกบัดนี้ จัดไป หือ
โอ้
อย่าจื้อ
อ่านกระเทียมคักเลยวะ
ก็ลูกหนักหน่อย
อืม
จัดไปจัดไปเรามาลุ้นบัดนี้
เสียง
โอ้เกาะก้อนดิน
บอกก้อนหินกันเดียว
เออมันเป็นก้อนลูกลังครับผมเพราะว่าฟังบอเป็นก้อนอ้านั่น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 โอ้ยหลายตัวแล้วบัดนี้โอ้ตุ๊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 ปาด จากนี่ขึ้นมาหา หือหนักบัดนี้
หนักเลยดิ
หนักเลยบัดนี้พูดอ่ะ
เก็บออกเก็บออกทำไต
ขึ้นมาหาโต
ป่าเขาเดี๋ยวตาย
อ่านะเดี๋ยวขออนุญาตปลดครับผมปลาตะเพียนขึ้นมาปลาตะเพียนมันบ่ค่อยทนน้ำบันไดครับผมก็สิปล่อยลงกับพื้นเนาะ โอเคมาทดสอบทดลองแหเบิ่งครับผม จัดไป พอจักหน่อยเนาะ สี่โลครึ่งนี่เป็นยังไง นะเดี๋ยว ให้ตากล้องนำมา ย่างนำมาตากล้องนำนำมานำมา อ่า ลองเบิ่งมุมนี่แหละ ผมจะลองใส่ให้สุดได้เลยนี่ ไปให้แบบให้สุดได้เลย เดี๋ยวบ่าวลอนลองเบิ่งกันแหมเหนียวงามๆจังซี่เขียวเหนียวซับเนาะบ้านรอบใดนี่เหนียวทุกรอบ
เหนียวซับเลยนะ โอ้โห
ได้ที่พี่น้อง สุดยอดครับผม อ่ะได้ที่ เดี๋ยวสิให้หลวงพ่อสาวได้บัดนี้
เอา
เดี๋ยวสิให้หลวงพ่อสาวเบิ่งเด้บ่าวร้อนสิมานหมานบ่นะ อ่ะ
คือกันบ่เลย
ให้หลวงพ่อสาวบัดนี้สาวน้องชัก พี่ชักน้องสาว อ่ะเดี๋ยวนี้ หลวงพ่อลงเลยบัดนี้ กำลังดีเลยครับพี่น้องสำหรับ กำลังดีเลยเหียซ้ำนี่ โอ้สุดยอดครับผม อู้เม็ดยังขึ้น แล้วเบิ่งดูบ่าวร้อนสิหมานจากตัวบ่
บ่ผ่านจักฉาเลย
ที่ถือจักจึกจักจักบ่นี่ โอ้ยตัวหนึ่งสองตัวสามตัวเอาละบ่าวร้อนกับหมานคือกันครับผมคือ
สองสาม ทุกชาเลยเนี่ยนี่
แหพื้นนี่บ่มีผาดจากชาครับผม ก็คือเขาบ่ต้องว่าป่าบงป่าบ่อนเนาะปกติ แหด่างเดียวเนี่ยมันก็อาจสิว่านป่ายากหน่อยนึงเนาะสำหรับในบ่อ นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ถือว่าหมานพอสมควรป่าตะเพียนก็ใส่งามครับผม เนี่ยใส่ใส่สี่ตัวห้าตัวโลครับผม ปลาตะเพียน โอ้โหต่ำก้อนหินดังโป๊ะบัวลบาด เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่ต้องอีหยังหลายอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก็การส่งมอบเฮียก็ ให้หลวงพ่อไป เป็นที่เรียบร้อยได้ลองเรียบร้อยครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวลอนคนโคราชน้ำครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวบ่าวลอนสิพาลงของกับคืนครับผม ช่วงนี้ฝนตก ก็สิบ่มี เฮ็ดหยังกันจักหน่อยนะครับเนาะเอออาจสิปลูกมันเฮ็ดไร่องไร่อ้อยแน่ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับ